อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับสองชิ้นนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะ เป็นของผู้ชมนะครับเขาซื้อมาใช้งานแล้วเขาก็อยากจะส่งให้ผมรีวิวนะครับ เป็นข้อมูลให้พี่ๆที่อาจจะมีความต้องการหรือว่าความจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ลักษณะนี้นะครับ อยู่ในชีวิตประจำวันบ้าง นี่คืออะแดปเตอร์หรือจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับตัวแปลงนะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือหรือว่า USB device ตัวนี้จะเป็น Ugreen นะครับเขาบอกว่าเสียบเข้าออกตั้ง หมื่น ครั้งเลยนะครับ สามารถเสียบ sync ก็คือจ่ายข้อมูลโอนถ่ายนะครับ รวมถึงชาร์จได้ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ มีสายคล้องสำหรับกันหายด้วยเป็น USB A to USB C adapter สำหรับใครที่มีสาย USB A อยู่แล้วก็อยากจะแปลงเป็น USB C ก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ได้นะครับ ส่วนราคาแล้วก็ลิงก์สั่งซื้อของแต่ละชิ้นเนี่ย จะอยู่ใต้คลิปที่ description กับ pin comment ถ้าจะซื้อก็ไปกดซื้อกันเองนะครับ เป็นข้อมูลที่ให้ไว้เฉยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ USB C to Lightning Connector อันนี้เป็น A ไป Type C อันนี้เป็น A เอ่อเป็น C ไป Lightning นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูกันนะว่าเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ แบรนด์ชื่อแบรนด์อะไรวะ Mcdodo มั้ง แต่ตัวนี้มันไม่เหมือนตัว M เลยมันเหมือนตอนเต่านะครับ แปลกดี เดี๋ยวมาแกะดูครับผม โอเคครับสำหรับ Ugreen เนี่ยมันจะมาเป็นถาดพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวอุปกรณ์อยู่ในตัวล็อกไม่ให้มันเขย่านะครับ นอกจากนี้จะมีคู่มือสติกเกอร์นะครับวิธีใช้งานนะครับอยู่ในนี้แล้วก็จะเป็นคำแนะนำในการทิ้ง สุดท้ายก็จะเป็นซองนะครับสำหรับเก็บตัวสายคล้อง อันนี้จะเป็นเชือกกับตัว carabiner เล็กๆนะครับ ไว้เกี่ยวกับตัวด้านข้างของอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผม ซึ่งเมื่อดูขนาดของตัวอุปกรณ์แล้วเนี่ยก็คือเป็น dongle หรือว่าจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่มีขนาดเล็กมากเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็น Type A ส่วนฝั่งนี้จะเป็น Type C ถ้ามี USB C แต่ต้องการจะเสียบกับพอร์ต Type A ก็สามารถจะเอา USB C เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเอาด้านนี้ไปเสียบกับ A ได้ บางทีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าตัวเล่นบนรถยนต์นะครับ บางทีมีแค่ Type A ไม่มี Type C แต่เรามี USB Type C อยู่ อยากจะใช้งานเป็น USB สำหรับเล่นเพลงบนรถอะไรแบบนี้หรือว่าชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถจะเสียบ Type C เข้าไป แล้วก็เอา Type A ไปเสียบได้นะครับ ตัววัสดุด้านนอกที่เป็นสีดำตรงนี้จะเป็นวัสดุน่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีขนาดน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีความทนทานแข็งแรงอยู่นะครับ ตรงนี้จะมีรูสำหรับร้อยเชือกแล้วก็สายที่เขาให้มาในนี้นะครับ เป็นเหมือนพวงกุญแจนะห้อยติดตัวได้ ในขณะที่เจ้า Mcdodo นะครับ Type C to Lightning จะกลายเป็นด้านนี้เป็น Lightning นะครับสำหรับ iPhone เอ่อซีรีส์สิบสี่ ลงไปนะครับ จนถึง iPhone ห้า มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ส่วนเจ้า สิบหก สิบห้า เนี่ยจะเป็น Type C หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีสาย Type C แต่ว่าจะชาร์จกับ Lightning ที่เป็นอุปกรณ์อย่างเช่นผมมีหูฟัง AirPods Series สอง อยู่ มันเป็น Lightning อยู่เลยนะครับ แต่ผมมีสายชาร์จ Type C ที่ใช้กับ iPhone สิบหก สิบห้า เนี่ย แล้วอยากพกสายชาร์จอันเดียว ผมก็เอาสาย Type C เสียบเข้าไปในด้านนี้นะครับ แล้วก็เอาด้านนี้เสียบกับที่ชาร์จนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะ เป็นตัวแปลงนะครับผม อันนี้ก็จะบอกด้านข้างอยู่ว่าสามารถใช้งานกับอะไรได้บ้างนะครับ เขาก็จะบอกว่าเป็นเอ่อนี่นะครับ ฟิล์ม temporary อะไรภาษาอะไรวะเนี่ย <coughs> น่าจะเป็นภาษาอิตาเลียนภาษาอะไรหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจนะครับ มานิโกดีอะไรไม่รู้นะครับ นี่ครับ ดึงเข้าดึงออกได้ถึง หมื่น ครั้งขึ้นไป เสียบ sync แล้วก็ชาร์จได้สะดวก สะดวกสบายนะครับ travel friendly คือเล็กน้ำหนักเบานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวอุปกรณ์จากสองค่ายนี้ที่ที่มีมานะครับ เล็กๆ จิ๋วๆ แบบนี้เลยนะครับ พกพาสะดวกดี ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดหาอุปกรณ์แบบนี้อยู่ Ugreen ก็ดีนะ ผมก็มีตัวอุปกรณ์ของ Ugreen ใช้งานเป็น charger กับเป็นสายนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าดีนะครับ ดีเลยแหละนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็ถ้าจำเป็นจะต้องซื้อใช้ก็ซื้อของดีนะครับ ราคาผมว่าไม่น่าจะแพงมากนะ น่าจะหลักร้อยนะครับ ก็ลองดูครับผม Ugreen กับ Mcdodo มั้งครับ ชื่อชื่อยี่ห้อนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เราเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Urban Carry Urban Gear นะครับ บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.